อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะ มี Behind the Scene ของสาวๆ blackpink ถึง 2 งานมาให้ดูกันเลยทีเดียว จากงานถ่ายแบบของน้องลิซ่านะคะ ที่เธอค่ะไปขึ้นปกนิตยสารของ madame figaro ที่ปารีส เบื้องหน้าเนี่ยถ่ายภาพออกมาว่าสวยแล้วก็น่ารักมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังนี้สิคะ มีความน่ารักดุกดิกมากขึ้นไปอีก ทีมงานก็ดู enjoy กับน้องลิซ่ามากๆค่ะ ดูสิคะช่วยกันบิวอารมณ์ให้กับน้องลิซ่ากันใหญ่เลยนะ ตอนที่ถ่ายภาพนะคะ ก็น่าจะเป็นการทำงานที่สนุกสนานมากๆเลยนะ และทางทีมงานค่ะก็ดูใส่ใจเต้าลิของเรามากจริงๆ ดูจากอาหารที่เตรียมเอาไว้สิคะ โอ้โห งานนี้ค่ะถ่ายไปนะก็ไม่มีหิวค่ะ อิ่มหนำกลับบ้านอย่างแน่นอน ส่วนเบื้องหลังนะคะอีกอันนึงค่ะ ก็เป็นตอนที่พวกเธอค่ะไปตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกา สาวๆไปเดินเล่นที่ Times Square พร้อมกันอีกด้วยนะคะ ซึ่งพี่จีซูค่ะก็เล่าว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอเนี่ยตามไปดูคอนเสิร์ตถึงที่นวกแล้วก็ใน LA อีกด้วย รวมถึงคุณแม่ของน้องลิซ่าค่ะ ก็มาด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม คงจะเป็นภาพนี้ค่ะ ที่ตอนนั้นก็คุณแม่ของน้องลิซ่ามาโพสต์ก่อนนะ แล้วก็ภาพถัดมาอันนี้เป็นการยืนยันนะว่าวันนั้นค่ะ ทั้งหมดเนี่ยไปด้วยกันนะคะ สังเกตได้จากรถคันสีฟ้านั่นเองนะ แสดงว่าอาจจะมีการผลัดกันถ่ายรูปไปมานะ ก็ยืนแล้วก็เดินเล่นแถวนั้นอยู่ที่เดียวกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดท้ายค่ะในคลิปนี้ค่ะยังมี behind the scene นะคะที่สาวๆ blackpink ค่ะ ได้เจอกันกับพี่สาวใจดีอย่างเซเลน่าด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เธอไปดูคอนเสิร์ตของ blackpink ด้วยนะคะ เรียกว่าก็เป็นคลิปที่น่ารักก็ประทับใจมากๆค่ะไหนใครที่ได้ดูกันแล้วเนี่ยลงมาพูดคุยกันได้นะคะแอร์ก็อัปเดต behind the scene ของสาวๆ blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า